ว้าว บรรยากาศตรงนี้มันดีจริงๆเลยนะ ว่าแต่เราต้องไปต่อนี่นะ มาเลย เริ่มกันเลย อ้าว เพิ่งเริ่มตรงนี้เหรอ <laughs> ไม่เป็นไร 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 โอเค อืม เราวันนี้เราต้องกระโดดนี่ ได้ได้ได้ มาเลย อะไรวะ ยังไม่ได้เริ่มเลย หอบซะแล้ว จะไหวไหมเนี่ยเรา อืม เฮ้อ เฮ้อ เอาไงดี กระโดด กระโดดบนหลัง อันนี้ก่อนดีไหม นี่แน่ ได้สองต่อเลย โอเค โอเค ฮะ ฮะ ทำไมเราเหนื่อย อืม วันนี้เรากินอะไรหรือยังนะ อ่ะ เก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมไม่มีแรงจะพูดเลยนะครับ นี่แน่ นี่แน่ อุ๊ย ตรงนี้มันต้องมีอะไรเยอะมากแน่เลย เอ๊ย ยังไงนะ อ๋อ มันไม่ได้มีอะไรนี่นะ โอเค ไปทางไหนดี เก็บตรงนี้ก่อนดีกว่า มาทางนี้ก่อน นี่แน่ ฮู้ โอ้ย สดชื่นแล้ว สดชื่นจังเลย ตรงนี้มีสองตัว นี่ นี่ โอเค ไปกันนะคะ ไปต่อนะ ดูซิทางนี้มีอะไรบ้าง โอ้ มีเยอะเลย นี่ นี่ โอเคครับ โอ้ย โอ้ย เกือบไปแล้วไหมเรา โอ้ โอ้ย มีอีกละ นี่แน่ เตะโดงไปเลย โอ้ย <laughs> เห็นไหม โอ้ย เราลืมอะไรไปหรือเปล่า เราลืมเก็บอะไรไปหรือเปล่า ไหนลองดูไปดูหน่อยซิว่ามีอะไรที่เราลืมเก็บ ตอนนี้มีแรงแล้วนะครับ เดินได้แล้วนะครับ ไหนลองดูซิ ลองขึ้นไปดู อืม ว่าแล้วเชียว นี่แน่ โห มีแค่นี้เองเหรอครับ อุ๊ย มีตรงนี้อีก แต่เราจะกระโดดไปได้ไงอะครับ ฮะ ได้ไหม ลองดู <laughs> โอ้ย เสียวท้องไปหมดเลย <laughs> โอ้ย ไม่เคยกระโดดสูงขนาดนี้มาก่อนเลยครับ โอ้ นี่ นี่แน่ นี่แน่ เออ ครับผม มาอีกลูกนึงละ โอเค โอเค เก็บตรงนี้ไปก่อน ลองดูสิ กระโดดบนตัวมันซะเลย นี่แน่ อุ้ย อุ้ย เกือบไป เกือบไป ลืมทุกทีแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ อ้าว หมดแล้วใช่ไหมครับ โอ๊ย <laughs> ขอบคุณนะครับ คุณลูกมะพร้าวครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับ อืม เอาลง เอานี้ก่อน แต่ต้องขึ้นไปใหม่ ไม่เป็นไร ชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เสมอครับ วู้ ฮ่า ดูสิ พระจันทร์สวยมากเลยนะครับ อืม เราอย่าลืมนะ อย่าลืมเก็บเงินเก็บทอง จนไม่มองสิ่งรอบตัวนะครับ เพราะว่าสิ่งรอบตัวมันสวยงาม โอ๊ย เกือบไปมัวแต่คุย เกือบไปแล้วไม่เรา มัวแต่มองสิ่งรอบตัวเพลินก็ไม่ดีนะครับ โอ้ย ลมพัดเบาๆด้วย สดชื่นจริงๆ แต่ท่าทางผมไม่เข้ากับสิ่งที่ผมพูดเลยใช่ไหมครับ ผมรู้สึกหอบมากเลย โอ้ ขอบคุณครับ มาถึงนี้แล้วนะครับ ทำไมเหนื่อยอย่างนี้ครับ ไม่มีพลังเลย โอ้ย ผมจะต้องไปเอาหัวใจก่อน เดี๋ยวจะได้มีพลัง วู้ สดชื่นขึ้นมาแล้วยัง ไหนลองดูก่อน อุ้ย โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค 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 ยังไงดี ยังไงดีครับ ยังไงดี กระโดด โอ๊ย ไม่ใช่ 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 ลงมาใหม่ นี่นะ อีกนิดนึง ว้าก ว้าก โอ๊ย ไม่ไหวละ ไม่ได้ เราต้องต่อสู้ เราต้องต่อสู้กับปัญหา เราห้ามหนีปัญหาเด็ดขาด นี่นะ โอเค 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 ไปต่อ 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 อ้าว ทำไมเราจะต้องมาเก็บเหรียญด้วยวะ ใครเป็นคนบอกว่าเราต้องทำอย่างนี้เนี่ย อ๋อ วู้ หายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมีพลังแล้ว จะเตะไอ้เจ้าหอยนี่เลย โอเค เก็บเหรียญตรงนี้ก่อน ทางนี้มันช่างสวยงามจริงๆ โอ๊ย เราต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้นี่นะ